เราก็ต้องหาวิธีเรื่อยๆไป จนจิตใจของเรานั้น จะเข้าสู่สมาธิได้ ถ้าหาอุบายช่วยไปหลายอย่างแล้วก็ยังไม่เข้าสมาธิ เราก็ต้องหาเรื่อย ตามหลักครูบาอาจารย์ก็บอกให้จำไว้ เรานึกพุทโธก็นึกพุทโธไว้ ย้ำกับความรู้สึกตรงนั้นไว้ดี ถ้าเราคิดถึงพระพุทธเจ้า เราก็คิดถึงพระพุทธเจ้าองค์เดียว ย้ำไว้ ให้สติของเราอยู่ตรงนั้น อย่าไปอยู่ที่อื่น อยู่พระพุทธเจ้าองค์เดียว ถ้าอยู่กับพระธรรมก็พระธรรมองค์เดียว พระสงฆ์ก็พระสงฆ์องค์เดียว นึกไว้ ย้ำตรงนั้นให้ดี ถ้าอย่างหนึ่งก็ กุศโลบายที่อาตมาเคยทำ ก็ไม่แตกต่างกัน แต่ของอาตมาก็สูดลมหายใจลึกๆ สูดลมหายใจลึกไปเท่าไหร่ ลมหายใจไปถึงไหน สติเราก็ไปถึงนั้น ลมออกเราก็ไม่ต้องตามก็ได้ เราไปดูตรงนั้นถึงตรงไหนเราตั้งสติ ของเรายืนกรานไว้ ตรงนั้นไว้ให้ดี ถ้าสติเราอยู่ตามลมไป มันก็ไม่มีเข้าไหน มันก็ไม่ออกข้างนอก อันนี้มันเป็นวิธี และวิธีใหม่ขึ้นมานี่ก็ ใช้ดู เลือกใช้อุบาย เลือกอาศัยน้ำ น้ำเย็นๆ กินเข้าไป เยอะหน่อย ประมาณสักแก้วหนึ่ง เราก็ดูว่าความเย็นของน้ำลงถึงไหน สติเราก็ตามถึงตรงนั้น แม่ก็พยายามระลึกไว้ ตรงความเย็นๆนั่นแหละ เพราะความเย็นเราจับได้ ว่ามันลงถึงไหน ฉะนั้นสติเราก็ต้องกำกับอยู่กับความเย็นตรงนั้น ให้มันต่อเนื่อง ให้มันต่อเนื่องต่อไป นี่อุบายน้ำเย็นนะ เป็นอุบายน้ำเย็นก็ลองดู ลองดูแล้วว่า ถ้าลองดูแล้ว ใจของเราสงบได้ เราก็ใช้ไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดเราลองแล้ว ใจของเราไม่สงบ เราก็ไม่ต้องทำตาม อันนี้ทำตามเฉพาะบุคคลที่ มีผลวิธีการเกิด จากน้ำเย็นมันเกิดเราก็จับได้ ถ้าจับได้เราก็ทำไปเรื่อยๆไป สติเราก็ระลึกตามไปเรื่อยๆไป เย็นมากเย็นน้อยก็จำไว้ให้ดี ตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆไป ถ้าเราจำเป็นความเย็นสุดท้าย จิตเราก็จะเย็นลง คำว่าสมาธินั่น มันก็คือความตั้งมั่นของสติของเรา สติของเราจะตั้งมั่นอยู่ตรงไหน ถ้าเรามีน้ำเย็นก็ตั้งอยู่ในความเย็น ถ้าเรามีพุทโธก็ตั้งมั่นอยู่กับพุทโธธรรมโมสังโฆตั้งมั่น แต่น้ำเย็นมันจะเข้าไปข้างใน ไปยังไงเราก็ระลึกตามไป ระลึกตามไปเรื่อยๆเย็นมากเย็นน้อยก็ระลึกตามไปเรื่อยๆไป พยายามสำรวมสติ สำรวมสติเหมือนน้ำมันเข้าไปในปากเรา มันไปยังไงเราก็สำรวมตามไป ตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆไป จนความจำของเรานะความเย็นของเราก็ชัดเจน ถ้ามีความชัดเจนกับความเย็นนั้น น้ำถึงไหนสติเราถึงนั้น พอคำว่าสมาธินั้นจิตมันต้องลง มันต้องลงเหมือนน้ำเย็นนี่แหละ ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆไป ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปสุดท้ายน้ำมันลงถึงไหน สติเราก็อยู่ตรงนั้นแล้วเราก็พยายามจำไว้ตรงนั้น เย็นมากเย็นน้อยก็พยายามระลึกไว้ ระลึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆไป ถ้าเกิดความเย็นเกินไปแล้วไม่ระลึกเลยไม่เย็นเลย ไม่เย็นก็ไม่เป็นไรเย็นเย็นได้แค่ไหนก็แค่นั้น แต่แบบกินแล้วไม่เย็นเลยหมายความว่าโยม ไม่ได้กินน้ำเย็น โยมอาจจะกินน้ำแล้วไม่เย็น แต่ยังไงโยมน้ำก็ต้องลงอยู่ดีอะ มันก็ต้องลงอยู่ดี แต่ตรงมากน้ำลงแล้ว สติเราก็ไม่ตามไป และความเย็นอยู่ที่ท้องแล้ว รู้จะเย็นแต่สติไม่ยอมตามรับรู้ ไม่ไปรับรู้ความรู้สึกอยู่ตรงนี้ เราจะไปรับรู้อย่างอื่น ถ้าเรารับรู้อย่างอื่น ก็เหมือนตัว หลวงปู่ดูลย์บอกจะตรงจิตออกนอก จิตต้องออกนอกมันจะเดือดร้อน เพราะจิตตรงออกนอกจะเห็นปัญหาเยอะ สารพัดปัญหา เพราะมันอยู่ข้างนอก ถามมันจบไหมปัญหาที่เห็นมันไม่จบหรอก ต้องไปข้างนอก สติเราก็ไม่มันก็ไปข้างนอกด้วยกัน มันไม่ยอมเข้ามาข้างใน มันไม่มาเราไปแก้มันมันแก้มันไม่ไม่ต้องแก้มัน นั่นวิธีการหนึ่ง แต่จิตของเราที่ลงมาข้างในแล้ว มันก็จะไปข้างนอกเอง แต่จิตข้างในมันก็จะมีความสุข จิตข้างในก็จะมีความสุข ถ้าจิตออกนอกจะมีความทุกข์ ก็เหมือนคนลืมตาก็หลับตา คนลืมตาก็มองเห็นคนหลายคน หน้าตาอย่างโน้นหน้าตาอย่างนี้ต่างๆนานา สมาธิเหมือนคนหลับตา ถ้าหลับตาแล้วเห็นอะไร หลับตาก็ต้องพยายามให้ระลึกรู้ว่าที่หลับแล้วเห็นอะไร ถ้าได้พุทโธก็เห็นพุทโธ แต่พุทโธเป็นยังไงอ่ะ ก็ได้เห็นว่านึกพุทโธ ถ้าหลับตาก็เอาน้ำเย็นก็แล้วกัน หลับตาปั๊บเราเห็นอะไร เราเห็นความเย็น ความเย็นของน้ำไปถึงไหน สติถ้าเห็นแล้วตามไป เราก็ตามไปเรื่อยๆไป อันนี้การวิธีบ่มสติของเราเป็นสมาธิ เรารู้แล้วว่า จิตเรากำลังหยุดอยู่แล้ว กำลังอยู่ข้างใน ความรู้สึกกำลังอยู่ข้างในแล้ว รู้สึกมากรู้สึกน้อยก็แล้วแต่รู้แล้วว่าอยู่ข้างใน การวิธีบ่มสติของเราเป็นสมาธิคือการระลึก วางสติของเราวางไว้ตรงนั้น วางตรงที่ความรู้สึกเย็นๆนั่นแหละ สตินั้นวางแล้ว แต่เราก็ต้องระลึกด้วย ระลึกเรื่อยๆเรื่อยๆไป ไม่ต้องไประลึกอย่างอื่น นึกไปนึกไปนึกไปเรื่อยๆ ถ้าเรานึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆไป ความเย็นชัดเจนขึ้น ยิ่งนึกความเย็นก็ยิ่งชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น ดังนั้นจิตเราก็จะอยู่ตรงนั้นน่ะ ตรงความรู้สึกตรงนี้เขาเรียกสมาธิใน สมาธิในมันจะไม่ไปข้างนอก สมาธิในก็เหมือนคนหลับตา สมาธินอกก็เหมือนคนลืมตา คนลืมตาจะเห็นหลายอย่าง ถามคนลืมตาเห็นแล้ว มีความสุขไหมตามองเห็นไหม มันทั้งสุขทั้งทุกข์ มันสุขกันยาก ดังนั้นในตำราก็บอกพุทธเจ้าบอกให้โอปนยิโกน้อมเข้ามา ถ้าเราน้อมเข้ามา มีฐานที่ตั้งก็วางของนี้นะ วางของตรงนั้นนะเรื่อยๆเรื่อยๆไป จนสุดท้ายจิตเราก็เป็นสมาธิ เราฝึกแค่สมาธิโยม ไม่ต้องไปอะไรเยอะ แค่ทำจิตของเราให้หยุดไม่ออกข้างนอกได้ก็พอแล้ว เพราะที่เราทุกข์ก็เพราะเราจิตเราไปอยู่ข้างนอก จิตออกข้างนอกก็เหมือนตามองเห็นญาติโยมทั้งหลายเนี่ย เสื้อผ้าผ่อนเยอะแยะไม่มีความชื่นสุข อันนี้เห็นแล้วมันมีความสุขไหมไม่สุขนะ มันทุกข์ ทุกข์เพราะอะไรเราจะมองเห็นอยู่สองอย่าง ของดีกับของไม่ดี แต่ของดีเราก็มีความสุขของไม่ดีเราก็ทุกข์ อันนี้คือตามองเห็นจะเป็นอย่างนี้ ดังนั้นหลับตาเรามองเห็นไหมสิ่งที่ดีไม่ดีมองไม่เห็น นะดังนั้นเราหลับตานะ เรามองเห็นสิ่งเดียวคือความผู้รู้ ผู้รู้เย็นๆอยู่ตรงนั้นน่ะ เอาเหมือนตามองเห็นเลย พยายามระลึกตรงนั้นไว้ดีๆ เรื่องอื่นๆทั้งหมดเราก็ต้องไม่ ที่เรานั่งภาวนาแล้วก็ไม่ต้องเอามาใช้ เรามาภาวนาเราก็ต้องตั้งใจภาวนา กำหนดจิตก็ต้องตั้งใจกำหนดจิต ปัญหาการภาวนาที่สุดก็มาจากการเพราะเรื่องกุศโลบาย อุบายสอนภาวนา เงินกัน ที่ครูบาเนี่ยเน้นกันมาก แต่ถ้าได้ตัวนี้มาก็มันก็จะช่วยตัวเองได้ ดังนั้นครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ย ที่ของท่านเป็นพระธาตุที่เราชม หมายความจิตเข้าสู่สมาธิแล้ว ถึงมีอธิธาตุเป็นพระธาตุ ตามฐานะ ที่ผู้ปฏิบัติ ธรรมนั้นๆที่เป็น อันนี้มาจากผล บุคคลที่มีสมาธิแล้ว ถึงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือ เขาเรียกอธิธาตุ ของท่านมาให้ทุกคนชม ทุกคนกราบไหว้ การกราบไหว้นั้นมาจากอะไร มาจากบอกครูบาอาจารย์นั้นได้ภาวนาดีแล้ว ได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบดีแล้ว ตายเสร็จแล้วถึงเป็นอธิธาตุ เป็นพระธาตุ ให้เราเคารพบูชา ก็ต้องดูว่าพระธาตุมาเจอ มันมาเกิดจากพระอะไรก็มาจากพระที่มีสมาธินั่นเอง พระที่มีสมาธิถ้าลึกซึ้งแล้ว จิตเราก็เป็นเอกเทศ เราพยายามระลึกไว้ตรงนั้นให้ดี นึกไปเรื่อยๆ ดูผู้รู้ของเราดูเย็นๆนะ ถ้าไม่เห็นก็ค่อยไปเติมที่บ้าน มาตรงนี้ก็ระยะหนึ่ง ถ้ากินน้ำเย็นแล้วเย็นก็ไม่ต้องไปไหนเราก็นึกกันนะ เดินก็นึก นั่งก็นึก นึกจนเป็นอัตโนมัติมัน จนความรู้สึกเย็นๆอย่างไม่ต้องภาวนา ไม่ต้องภาวนาก็นึกได้ ไม่ต้องภาวนาก็ระลึกได้ ไม่ใช่ระลึกได้ตอนเราภาวนา ไม่ได้ นะ แต่วันนี้อาตมาก็เน้นเรื่องสมาธิอย่างเดียว เพราะอย่างอื่นก็ เดี๋ยวครูบาอาจารย์ท่านก็มีสติปัญญาท่านหรอก จำแนกแจกให้พวกเราฟังเยอะ อาตมาก็อยากให้ญาติโยม มีสมาธิถ้ามีสมาธิ ถ้ามีสมาธิแล้วยังทุกข์อยู่ ยังวุ่นวายอยู่นั้นสมาธิที่เรามี มันอาจจะไม่ใช่สมาธิก็ได้ ที่ยังทุกข์อยู่ ดังนั้นวันนี้ก็ ไม่พูดเยอะ พอเรามาเราต้องเดินทาง เราต้องไป มาพูดธรรมะให้กำลังใจญาติโยม ระยะหนึ่งแล้วก็เราก็ต้องเดินทางไปจังหวัดสุรินทร์แล้ว ดังนั้นวิธีการภาวนาทำจิตให้สงบก็มาก็บอกแล้ว เราทำที่บ้านก็ได้ ทำที่ไหนก็ได้ แต่ต้องสติต้องดึงกระดานไว้กับตรงนั้นให้ดี พยายามระลึกไว้ให้ดีอย่าให้มันวอกแวกไปที่อื่น การทุกข์เราจะนั่งแก้มันไม่จบ มันไม่จบ ถ้าอยากจบความทุกข์ความวุ่นวายก็ต้องมาภาวนา ต้องมาทำจิตของเรามีสมาธิ ถ้ามีสมาธิความทุกข์ก็จะหายไป ถ้ามีสมาธิความวุ่นวายก็จะหายไป แม้แต่คำพูดหลากหลายก็จะหายไป จะพูดได้แค่สมาธิตัวเดียว จะไม่พูดเรื่องอื่น นี่คือหลัก ปฏิบัติของเราเอง ที่ทำกันมา ดังนั้นวันนี้ก็ อาตมาคิดว่า คุยธรรมะน่าจะ พอสมควร พูดมากโยมก็จำไม่ได้ อาจจะเลอะเลือนไปเลย ดังนั้นเอาไหนที่จำได้เอาตรงนั้นไปปฏิบัติเจ้าของ วิธีการไหนก็แล้วแต่ ทำใจให้สงบได้ก็เอาวิธีนั้น ไปปรับปรุงจิตใจเจ้าของบางที เพื่อไม่ให้ใจเพื่อไม่ให้จิตของเราออกไปข้างนอก ก็มีสมาธิอย่างเดียวอย่างอื่นก็คงยาก แม้แต่เรารักษาศีลแล้วก็มันก็ยังออก มันก็ยังออก น่าจะมีหลวงปู่ดูลองค์เดียว ท่านบอกทรงจิตออกนอกเป็น ทรงจิตออกนอกวุ่นวาย ท่านบอกทรงจิตออกนอกเป็นสมุทัย จิตให้จิตแจ่มแจ้งเป็นมรรคมรรคจิตก็คือสมาธินั่นแหละ คือสมาธิตัวเดียวนั่นก็เรียกมรรคจิต ถ้ามีสมาธิต่อเนื่องก็เรียกมรรค คือการระลึกชอบตั้งสติชอบสมาธิชอบตัวเดียวเท่านั้น โลกทั้งโลกก็จะจบตอนที่มีสมาธินั่นแหละ ถ้าเราจิตเรามีสมาธิแล้วมันสงบแล้ว มันก็ไม่วุ่นวายกับใคร ไม่ต้องะเลาะเบาะแว้งกับใครด้วย นะ วันนี้ก็ฝากฝังแค่นี้เราโยม การปรารภธรรมก็สมควรแก่เวลา อาตมาก็จะจบแค่นี้แหละ นะเจริญพร นะ
กราบขอบพระคุณหลวงตาเยื้อนที่เมตตาวันนี้ ได้นำเอาวิธีการเข้าสู่